กราบสวัสดีครับ พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมบามหาเชฟครับรายงานสดๆนะครับ จากเกาหลีใต้ครับ ก่อนจะเดินทางกลับไทยนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ในสวนสาธารณะนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ สิบแปด แล้วนะครับ ใกล้จะถึงเดินวันเดินทางกลับประเทศไทยวันนี้พูดไทยทั้งนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับว่าก่อนจะเดินทางกลับไทยนะมันใช้เอกสารยุ่งยากแค่ไหนนะครับใช้เอกสารยุ่งยากครับพี่น้อง นะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ กว่าจะไปถึงเมืองไทยแล้วก็ไปกักตัวสิบสี่วันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูรูปภาพซะหน่อยครับ คือตั๋วเครื่องบินครับ ต้องไปจองให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ได้ลงทะเบียน นะครับผม ไม่ได้ลงทะเบียนลำดับคิวจาก แรงงานนะครับกับสถานทูตนะครับ แต่ว่าผมใช้สิทธิ์แต่ว่าซื้อตั๋วแล้วก็กลับเองนะครับ กลับแบบเร่งด่วนครับ ซื้อตั๋วมาราคาตั๋วก็ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับรวมที่พักกักตัวเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าราคานี้ก็ เอาการอยู่พอสมควรครับ แล้วสิ่งที่ได้ก็คือใบกักตัวนะครับถือตั๋วเราก็จะมีใบกักตัวครับ เอ เอส คิว นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมไปกักตัวอยู่โรงแรมระดับสี่ดาวนะครับอยู่แถว น่าจะสมุทรปราการมั้งครับเนี่ย แถวเขตสมุทรปราการนะครับ โรงแรมสี่ดาวอยู่โซนนอกๆครับ โอ้โหปะ กว่าจะเข้ามาในเมืองนี่ก็ไกลพอสมควรแล้วก็ อันนี้ ก็คือเขาเลือกเลือกให้นะครับเป็นแพ็กเกจเขาเขาก็เลือก โรงแรมแล้วก็ ที่กักตัวให้เรานะครับราคานี้ก็ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แล้วได้ใบสองใบนี้มาแล้วนะครับขอรับรองมาแล้วก็ต้องไปยื่น ซี โอ อี จากสถานทูตนะครับ ใบ ซี โอ อี รับรองนะ ใบรับรองเข้าประเทศนะครับ ซี โอ อี จากสถานทูตเขาก็จะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีวีซ่านะครับ ต้องไปรายงานตัวกับตม.ด้วยนะครับ เป็นใบรายงานตัวตม.นะครับ คนที่มีวีซ่าขาดหรือเป็นผีน้อยหรือเวอร์วีอะไรก็แล้วแต่ครับ ต้องไปรายงานตัวกับแล้วก็จะขึ้นว่าเอกสารไปรายงานตัวกับเป็นยังไงนะครับ ไปดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็ อันสำคัญก็คือครับ ใบตอแปดใบ กรอกข้อมูลยื่นเข้าฝั่งประเทศไทยนะครับ เราต้องเตรียมตัวไปนะครับ เอกสารทุกอย่างนี้ก่อนเข้าไปเนี่ยจะถ้าเรา ซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับ รายงานตัว เขาก็จะ พิมพ์เอกสารมาให้เราเรียบร้อยนะครับ พวกเอเจนซี่นะครับ หรือว่าคุณ ไปจองตั๋วเองไปซื้อตั๋วเองก็ เพื่อนผมนึกว่ามันจะไม่แพงนะครับ ไปแบบเร่งด่วนเหมือนกันตกก็เกือบห้าหมื่นนะครับ เพราะแพ็กเกจนี่ผมถือว่าคุ้มแล้วนะครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี้ ราคาก็เอาการพอสมควรครับ แต่ทำแบบนี้ครับเร่งด่วนเขาเหมาจ่ายเรียบร้อยแล้วก็ ผมว่าคุ้มกว่าครับ นะครับ แต่ถ้าลงทะเบียนกลับแบบไม่เร่งด่วนก็จะถูกลงนะครับ กักตัวกับรัฐบาลโดยตรง ราคาก็ตกประมาณสองหมื่นครับ ถามเพื่อนที่เขาไปมาแล้วนะครับ สองหมื่นต้นๆนะครับ ไม่เกินนี้แต่ถ้าทำเองก็สามหมื่นเกือบสี่หมื่นครับตีไปสี่หมื่นเลยครับ ห้าร้อยบาทครับ นี่แหละครับมันก็จะยุ่งยากอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาว่าไม่ได้ตรวจโรคที่ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ เพราะว่าเราไปกักตัวแล้วก็ผ่านการ ตรวจ หาโควิด สิบเก้า เบื้องต้นแล้วนะครับ พอถึงไปขึ้นจริงๆก็ยื่นเอกสารพวกนี้นะครับ ทั้ง พาสปอร์ต แล้วก็ ใบจองตั๋วแล้วก็ใบ เอ เอส คิว นะครับ ว่าใบกักตัวที่โรงแรมนะครับ ไปยื่นให้ ที่เคาน์เตอร์ ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ เราก็สามารถขึ้นเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็ใบ ซี โอ อี รับรองจากสถานทูตว่า เราขออนุญาตที่จะเดิน เข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นกระบวนการกักตัวอีกนะครับ แล้วจะไปยังไงนั้นก็ กักตัวเสร็จจะไปฉีดวัคซีนเขาก็มีขั้นตอนในการตรวจ แล้วก็ฉีดวัคซีนอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับยุ่งยากมากเลยครับช่วงนี้ กลับบ้านแต่ละครั้งเนี่ยโอ้ยหมดหลายบาทครับ เกือบครึ่งแสนเลยนะครับ พอไปเดินเรื่องทำอะไรเสร็จก็ใช้เงินหลักแสนเลยนะครับเนี่ย ผมก็ว่างั้นแหละ หลังจาก เครียดเครียดบรรยากาศซีเรียสอย่างนี้แล้วนะครับมาดูนะครับ บรรยากาศให้ดูรอบๆภายในสวนครับ นี่ครับบรรยากาศภายในสวนครับ มันอยู่ใกล้ๆเขานะครับทำเป็นเขาเล็กๆที่ผมอยู่ครับ มาก่อนแล้วนะครับ ที่ทำงานนะมันชมบรรยากาศวันสุดท้าย ในการทำงานครับ ภายในสวนนะครับเนี่ยสาธารณะต้นไม้ก็ร่มรื่นครับ มันติดอย่างนี้แหละครับ สวนนี้ไม่มีที่ออกกำลังกายครับ นะครับ สำหรับ เกาหลีใต้ก็ คลิปนี้ก็ถ่ายที่จากใกล้ที่ทำงานนะครับ เนินเขาเล็กๆนะครับเดี๋ยววันที่ผมกักตัวอีกทีหนึ่งผมก็จะมารายงานความคืบหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ นะครับ ว่าที่พักกักตัวดีไหมระดับสี่ดาวเนี่ย ตามมาตรฐานผ่านเกณฑ์แล้วกับข้าวมีอะไรบ้างในแต่ละวันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มหาเชฟนะครับ เพื่อเดินทางไปทำงาน สู่ประเทศอื่นบ้างนะครับ ลาแล้วครับเกาหลีใต้ครับ ห้าปีเจอกันสวัสดีครับ